อิหยังก็ ความมาย่างชม วิหารพญาแถน
วิมาน
วิมานพญาแถนสวยๆงามๆแต่พี่น้อง โอ้ยพร้อมสิย่างไปเบิ่งพญาคันคาก พญาคันคากตัวบักใหญ่ สวยๆงามๆพ่อใหญ่ไปเบิ่งวิวทางไหน ออกทางนี้บ่เกี่ยวไป
ดูสวย
วิวสวยงามแต่พี่น้อง
บึงใหญ่
คุณน่ะ มันเป็นบึงเนาะ เป็นบึงใหญ่เป็นบึงใหญ่คักพี่น้อง โอ้ยผ้ายางเลาะ สิพาพี่น้องยางเลาะส้ม วิมานพญาแถน
ยโสธร
ยโสธรจังหวัดยโสธร สวยงามคัก
นี่ ไฮไลท์
สวยสวยงามงาม คุณน่ะบึงใหญ่
บึงหน้าเมือง
ไปจ้าจะพาไปเลาะส้มพญาคันคาก พญาคันคราก ตัวใหญ่ๆ สวยงามมาก สวยงามหลายพี่น้อง พญาคันคาก
เอ๊ะก็เรียกกันพญาแถน อ่ะซื้อกี่นาทีแล้ว กี่นาทีแล้วไม่ได้ดู
อันนี้ก็บึงเพิ่นนี่ มาดูพญาคันคากตัวใหญ่ คุณน่ะ โอ้ยเพิ่นเฮ็ดไว้สวยงามข้างใจพี่น้องเอ้ย งามงาม คุณน่ะ มาเบิ่งใกล้ๆ สมคนมาเที่ยวมาชมอยู่ตัวเพิ่นเฮ็ดไว้งามอีหลีนี่ พุ่นน่ะงามคัก วิวรอบๆก็สวยงามคักจ้าเบิ่งแน่ พุ่นวิว
กี่นาทีแล้วแม่ดูดิ
บ่ทันอันนี้ดอก บ่ จะมางามคักแต่พ่อใหญ่ พญาคันคากพุ่นน่ะ อุ้ยตัวบักใหญ่ สวยหลาย สวยหลายสวยหลายงามหลาย วิวทิวทัศน์ก็งามพุ่นน่ะ พุ่น สวยๆ งามๆ คลิปนี้ลงไว้ส่ำนี้ซะก่อน สิอัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยๆ มีหลายอย่างอยู่จ้ะ